สวัสดีครับ ออกจากรังสิตเรามาต่อกันที่วันลุมพินีนะครับ วันลุมพินีนะครับ วันลุมพินี ต้องบอกว่านักมวยที่ขึ้นเวทีที่วันลุมพินีเนี่ยออกจากอุโมงค์มาเดินขึ้นเวทีเนี่ย ต้องกระหายในชัยชนะนะ ขึ้นเวทีเนี่ยต้องกระหายในชัยชนะต้องกระหายในโบนัสถ้าใจไม่ถึงเนี่ยอย่าคิดไปต่อยนะครับอย่าคิดไปต่อยเลย4คู่ ที่คัดมาให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC แฟนมวยแฟนเพจของมวยทูเดย์ทุกคนทุกท่านในวันนี้นะครับ4คู่ที่คัดมาให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC แฟนมวยแฟนเพจของมวยทูเดย์ในวันนี้ คู่เอก พาแฮมเกรติ พาแฮมเกรตินะครับนักชกในสังกัดของยูเซฟลูคาเนมนะครับเป็นนักมวย ที่เรียกว่าซ้อมอยู่ที่เพชรสมานมวยไทยนะครับซ้อมอยู่ที่เพชรสมานมวยไทยนะครับเคยได้โบนัสในไฟที่ผ่านมาเอาไปปลดหนี้ย้ายมาอยู่เมืองไทยมาไม่แฟนคนไทยนะครับเป็นลูกเขยคนไทยเรียบร้อยแล้วทางด้านของ พาแฮมกีรติตัวนี้ได้หนานะครับได้หนา อาวุธมวยหนักแรงนะครับต้นๆเนี่ยอันตรายตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่มวยขวายกแรกเนี่ยอาวุธมวยจะดุดันมากๆนะครับอาวุธมวยจะดุดันมากๆโดยเฉพาะยกแรกนะครับมีทุกอย่างนะครับ หมัดเท้าเข่าศอกมีทุกอย่างเลยนะครับมีครบอาวุธมวยไทยมีครบนะครับแข้งขวาหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวาแต่ว่าทางด้านของพาแฮมเนี่ยระบบการป้องกันตัวยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับโดนแล้วแกว่งไฟที่ผ่านมาเนี่ยเห็นชัดที่ต่อยกับปีใหม่อ่ะโดนแล้วแกว่งนะครับ พาแฮมคิดบวกอย่างเดียวนะครับพาแฮมคิดบวกอย่างเดียวนะครับวันนี้เจอกับทางด้านของจอแดนผมออกไปที่ทางด้านของพาแฮมนะครับจอแดนเดี๋ยวติดตามรายละเอียดในช่วงไลฟ์สดกันแล้วกันนะครับติดตามรายละเอียดในช่วงไลฟ์สดกันแล้วกันทางด้านของจอแดนเนี่ยมันจะได้รูปร่างได้สูงนะครับแต่ว่าบอบบางนะครับบอบบางผมว่าโดนหนักๆหล่นได้นะครับโดนหนักๆหล่นได้นะครับออกพาแฮมนะครับแล้วก็เด่นภูไทย นะครับเด่นภูไทยอีกตัวหนึ่ง เด่นภูไทยนะครับเด่นภูไทย วันนี้มาซ้อมอยู่กับซุปเปอร์เล็กแล้วซุปเปอร์เล็กถ่ายทอดสดวิชาให้ชนิดหมดไส้หมดพุงนะครับเด่นภูไทย MC ซุปเปอร์เล็กมวยไทยก่อนหน้านี้ไฟที่ผ่านมาที่ต่อยที่วันลุมพินีใช้สิทธิ์แจ็คมวยไทยแจ็คมวยไทยที่ต่อยช่องเจ็ดสีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่พลิกชนะได้ฉีดนะครับตอนนี้มาอยู่กับซุปเปอร์เล็กแล้วตอนนี้มาอยู่กับซุปเปอร์เล็กแล้วนะครับ26 ปีจากศรีธาตุอุดรธานีมวยขวาเปิดเกมนะครับตอนที่ต่อยมวยไทยอายกจะเป็นมวยฝีมือนะครับแต่ว่าพอมา ต่อย3ยกนวมเปิดวันนี้เจอกับเพชรเมืองศรีเพชรเมืองศรีฝีมือระดับอาจารย์เลยถ้าต่อยมวยไทยอายกนี่ครบเครื่องหลากหลายเหลี่ยมดีลีลาเชิงชกฉลาดทรงสวยนะครับแต่ว่าพอ3ยกเนี่ย3ยกก็เคยมาต่อยแล้วชนะ1แพ้1แล้วหายไปต้องไปปรับสไตล์มาใหม่ทางด้านเพชรเมืองศรีสมองดีนะครับแต่ต้องกล้าแลกนะครับ5ยกกับ3ยกมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านของเพชรภูไทยนะครับมวยขวา อาวุธมวยหลากหลายนะครับทรงดีนะครับคราวที่แล้วมาเปิดตัวนะครับมาเปิดตัวได้อย่างสวยงามด้วยกันชนะฮวมฟิลิปเป้นะครับตอนนี้มาอยู่กับซุปเปอร์เล็กแล้วนะครับออกไปที่ทางด้านของเด่นภูไทยแล้วก็เพชรมรกตกับทางด้านของดีเซเล็กอีกทีหนึ่ง เคยต่อยกันมาแล้วมวยไทย5ยกคู่เอกช่อง7สีเมื่อวันที่23พฤศจิกายน2566ปลายปีที่ผ่านมานะครับเพชรมรกต คู่นี้กับทางด้านของดีเซลเล็กซ้ายกับขวาขวากับซ้ายคู่เอกช่อง7สีนะวันนี้มาต่อยกันที่วันลุมพินีนะครับ คู่เนี้ยทางด้านเพชรมรกตหัวใจคมเตะซ้ายต่อยซ้ายได้หนักได้แรงแล้วหัวใจจะคมวันนั้นทางด้านดีเซลเล็กพลาดโดนศอกหล่นยก3ดีเซลเล็กเนี่ยถ้าต่อยมวยไทยยก แข้งขวาดีมากแข้งขวาหนักแรงเป็นมวยที่ต่อยเกมรับแล้วรอโต้แข้งขวาออกได้หนักออกได้แรงแต่วันนี้ต่อย3ยก นวมเปิด ซุปดีเซลเล็กเนี่ยต้องเปิดเกมไม่ใช่รอสวนเหมือนมวยไทยอายกต้องเปิดเกมแรกเลยแข้งขวาเป็นหลักเลยนะครับแต่ว่าผมชอบที่ทางด้านของเพชรมรกตหัวใจจะคมนะครับหัวใจจะคมนะครับซ้ายหนักซ้ายแรงแล้วหัวใจคมนะครับศอกอันตรายศอกอันตรายนะครับไปที่เพชรมรกต อีกตัวหนึ่งที่ชอบในวันนี้นะครับก็คือทางด้านของดาบดำปตททองทวีที่จะชกกับแหลมสิงห์ ดาบดำปตททองทวีที่จะชกกับแหลมสิงห์นะครับดาบดำนะครับก็ต้องบอกว่า วันนั้นที่ต่อยกับซาเวียเนี่ยที่ผมนั่งดูต่อยซาเวีย3ยก9นาทีเต็มแลกกันยับเลยแลกกันลืมตายเลยนะครับต่อยได้ใจแฟนมวยมากทางด้านดาบดำซ้อมอยู่ที่เดียวกับเกาะเต่านั่นแหละอยู่ที่เดียวกับเกาะเต่านะครับมวยขวาอาวุธมวยหนักแรงแข้งขวาหมัดขวาต่อยท้องต่อยหน้ากล้าแลกกล้าบวกพร้อมบวกอยู่ตลอดเวลานะครับแหลมสิงห์ นี่ทานโตยะลานะครับมวยขวาของท่านรองเชษฐ์มวยขวาของท่านรองเชษฐ์นะครับแข้งขวาหมัดขวานะครับเปิดตัวกับมาวินได้สวยเหมือนกันนะครับก็วันนี้ไปที่ดาบดำนะครับวันนี้ไปที่ดาบดำนะครับไปที่ดาบดำครับนี่คือมวยชอบนะครับในวันลุมพินีมีดาบดำมีเพชรมรกตมีเพชรภูไทยนะครับมีพาแฮม นะครับพาแฮมนะครับนี่คือ มวยที่นำมาฝากทุกคนทุกท่านในวันนี้และเดี๋ยวก็ติดตามนะครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดกันแล้วกันนะครับรายละเอียดผมจะแยกย่อยให้ในแต่ละคู่แต่ละคู่นะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ